สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องใหม่ อันนี้มาบอกน้องใหม่นิดนึงที่ ที่ชอบปลูก ว่านเสน่ห์จันทร์นะฮะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะฮะเพื่อ เพื่อนๆจะได้นำไป เพิ่มต้นไม้ในบ้านเราให้สวย นะฮะหลังจากที่ คลิปก่อนที่ตัด โละ โละก็คือ รื้อจากต้นแม่ ต้นที่มีอายุเยอะๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นป้องแบบนี้ อันนี้คือเสน่ห์จันแดงนะฮะก็จะมาทำให้เพื่อนๆชมนิดนึงวิธีการนำไปชำคลิปก่อนๆก็เคยทำไว้แล้ว นะฮะแต่จะมาบอกให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะสำหรับ น้องใหม่ที่ถามเข้ามานะก็ จะทำให้ให้ดูนะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากเก็บ เอาเง่าที่เป็นป้องๆมาแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ต้อง นำมาล้างให้สะอาด นะฮะส่วนไหนที่เละ ที่เน่า นะฮะตัดเฉือนทิ้งไป นะครับอันนี้ที่ที่ได้มาเมื่อวาน ก็ตรงนี้ก็เน่า นะฮะจะเน่า ก็ต้องเฉือนทิ้งไป ก่อนที่จะเก็บมานะฮะเพื่อนๆก็ต้องหาแปรง แปรงซักผ้าเราเนี่ย ล้างให้สะอาดเลยนะ ถูถู พวก เปลือกเก่าๆแห้งๆเนี่ยออกให้หมด นะฮะ ใช้แปรง เบาๆไม่ต้องไปกดแรงแค่แผ่วๆแผ่วๆพอให้เปลือกออกให้หมด นะฮะพอล้างเสร็จแล้วนะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็น เห็นตา เขาก็จะมีตาเป็นปุ่มๆนะฮะถ้าเราไม่ล้างเราจะไม่เห็น ตาตาที่เขาจะงอกมาเป็นต้น เขาจะมีทุกทุกป้อง นะฮะ หลังจากเพื่อนๆล้างแล้วก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นตาตาแบบนี้ นะเพื่อนๆก็ สามารถนำมาหั่น นะครับ อุปกรณ์ในการหั่นก็มีมีดแล้วก็ ปูนแดงปูนกินกับหมาก ทุกคลิป เพื่อนๆที่ ปลูกไม้ประดับทุกชนิดฮะ ปูนแดงสำคัญที่สุดฆ่าเชื้อรา ถ้าไม้เป็นแผลหรือเป็น ตัดหรือเละอะไรกันแล้วแต่เนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะ นะในการป้องกันเชื้อรา ก็ตัด ตัดก็หั่นเป็นป้องๆ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะฮะ ตรงไหนที่มีตาต้องเอาไว้นะ เอาตาไว้ นะครับเดี๋ยวผมจะหั่นให้ดูป้องหนึ่ง ใช้มีดคมๆใช้มีดคมๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะมีตาอยู่ นะ ต้องเอาตาให้อยู่ระหว่างกลางกลางไว้ นะตาตรงตรงนูนๆเนี่ยคือตาเขาที่เขาจะแตก แตกมาเป็น แตกมาเป็นเป็นหน่อนะเพื่อนๆต้องเอาเอาตรงตานี่ไว้ จะไปหั่นตาขาดนะฮะ ตรงไหนจะมีนูนๆนะเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยเขาจะมี ปุ่มๆขาวๆเนี่ย ในแบบนี้คือตา ก็ต้องเอาตาไว้นะทุกอันเหมือนทำเหมือนกันหมด ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆ ทุกอันต้องมีตา ให้ตาติดมานะครับ ทุกอันทำเหมือนกันหมดนะฮะแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนิดนึง จะได้ไม่เสียเวลางั้นเอาแค่สามอันพอนะฮะอันนี้สำหรับ น้องใหม่ นะครับ แล้วก็ปูนแดง ทุกครั้งก็ปูนแดงทา นะฮะ อย่างนี้ฮะ ทาสองฝั่ง แล้วก็ผึ่งไว้สักพักนึงให้แห้ง ครับอันนี้ทำให้เพื่อนเพื่อนชมนิดหนึ่ง ก็จะช่วย ในการป้องกันเชื้อราได้นะฮะ ทุกอันทาหมด นะครับแล้วก็ นำมาปลูก อันนี้ทำให้เพื่อนดูสามอันก่อนนะฮะจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็นำมาชำนำมาชำ อันนี้ก็ของ ที่เคยใช้ครั้งก่อน ใช้มาแล้วสามครั้งก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมขุยมะพร้าวสับ มะพร้าวป่นๆที่เรานำมาชำ ครับก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้ได้อีก แล้วก็ ถ้าเขาแห้งเพื่อนๆก็รดน้ำไปหน่อย ดูฮะลอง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 กำดู ถ้ามีน้ำหยดนี้โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะลองกำกำดู แล้วก็ นำป้อง ป้องที่เราผ่ามาเนี่ย หันตาขึ้นนะครับเพื่อนๆอย่าไปหันตาคว่ำลงเดี๋ยวจะเน่า วางยังไงก็ได้แล้วแต่ให้ให้มีตาไว้ แต่ยิ่งเอาตาขึ้นยิ่งดี จะขึ้นได้ง่ายหันตาขึ้นนะ ก็จะฝังฝังการฝังก็ฝังทั่วๆไป ฝังแค่มิดๆแล้วก็เอาคุมๆไว้หน่อยๆ ก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆก็หมกหมกหมกปกติเหมือนกับคลิปก่อนๆเพื่อนๆลองไปดูอีกทีหนึ่งอันนี้ทำให้ให้เพื่อนๆเห็นอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ละเอียดเท่าไหร่ลองไปดูอันเก่าจะละเอียดกว่านี้นะก็มีแค่นี้ แล้วก็ ฝาก็ปิด แล้วก็จดไว้ ประมาณวันที่เท่าไหร่ นะ กล่องนี้ถ้าถ้าสูงสูงสักคืบหนึ่งกำลังดีเพราะว่าถ้าต้นเขาขึ้นมา ใบจะได้ไม่ชนจะได้ไม่ชนฝา นะประมาณคืบหนึ่ง จะจักกำลังดีนะเหมาะสำหรับ เวลาเขาโตสองใบออกมาสองใบเพื่อนๆค่อย นำไปแยกไป ไปปลูกได้ ก็คัดต้นที่สมบูรณ์ เอาไปปลูกก่อนส่วนต้นไม่สมบูรณ์ก็ยังปิดไว้เหมือนเดิม นะฮะ ส่วนส่วนยอด ยอดนี่ ก็ตัดเหมือนเหมือนเหมือนกับเมื่อกี้นี้เป็นป่องๆเอาไว้ประมาณสักสองป่องจาก จากยอดลงมานะคลิปก่อนผมเคยบอกไปแล้วอันนี้บอกอีกทีหนึ่ง ลงมาประมาณสักสองป่องให้เหลือไว้ประมาณสองป่องแล้วก็ ปูนแดงทา นะแล้วก็ควบแน่นอันนี้คือเอายอดมาควบแน่น เมื่อกี้เอาเอาเอาเง่าไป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 ปลูก ไปปลูกในในใน ในกล่องอันนี้เอามาควบแน่นยอดต้องใช้ควบแน่นนะเพราะว่าเขายังไม่มีราก ถ้าเราไม่ควบแน่น หรือไม่อบ ก็จะตาย นะฮะต้นไม้มีสิทธิ์ตายแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยโต เพื่อนๆก็ต้องหา เครื่องดื่มชูกำลังนะเพื่อนๆยี่ห้อไหนก็ได้เครื่องเครื่องดื่มชูกำลังนะ ใส่ไปสักครึ่งฝา ใส่ไปที่ที่ที่เราจะชำที่เราจะควบแน่น นิดเดียวไม่ต้องเยอะ แล้วก็คลุกเคล้า ก็บีบเหมือนเดิม ถ้ามีน้ำหยดหยดโอเคก็แสดงว่าใช้ได้ อันนี้วิธีการควบแน่น จะบอกเพื่อนๆชมนิดนึง ก็ใส่ในนี้ แก้ว นี่ทำให้ เพื่อนๆน้องใหม่ชมนิดนึงนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันเยอะแล้วนะฮะอันนี้ ลองดูอีกทีนึง เผื่อเพื่อนๆยังยังยังไม่เคยทำ อันนี้ยอด ยอดที่เราตัดมาเขาเรียกว่า ควบแน่นก็คือการเอามาอัดอัดในแก้ว นะไม่ให้อากาศเข้าออก เป็นการกระตุ้นให้รากออกได้เร็ว ต้นไม้ที่ไม่สมบูรณ์ก็ทำแบบนี้ นะเอามาอบไปก่อน ถ้ารากเขาสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ ก็จะทำให้รากออกได้เร็ว นะอันนี้ก็ใส่ไปปกติ อัดให้แน่นรอบๆต้น อย่าให้ต้นคลอน นะฮะ เราจะออกรากได้เร็ว อัดรอบๆให้แน่นเลยฮะ ยิ่งแน่นเท่าไหร่ยิ่งดี นะอันนี้มะพร้าวป่น ใช้มะพร้าวป่นนะฮะ อันนี้สำหรับ เพื่อนๆที่ที่ไม่มีตู้อบ นะก็ หาแก้วที่ที่ที่ไม่ได้ใช้หรือขวดน้ำอะไรกันเนี่ยเอามาตัด นะ ตูดแก้วไม่ต้องเจาะรู นะไม่ต้องเจาะรูนะฮะ ตัน นะครับ แล้วก็หาถุง ถุงมาใส่นะ แค่นี้ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ รูดไปให้สุด ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เพื่อนๆนะ แล้วก็หาเชือกผูก แค่นี้ได้แล้วเพื่อนๆทำแบบนี้ นะแล้วก็ไปแขวน แขวนไว้ก็ได้หรือตั้งโคนต้นไม้ก็ได้ แต่ต้องอยู่ในร่มนะฮะ แต่ถ้าแขวนก็จะดีจะไม่ล้ม แต่ถ้าเราตั้งอาจจะคอนไปคอนมาแต่ถ้าทำแบบเป็นเชือกแบบนี้ แขวนได้เลย นะแขวนตรงไหนก็ได้ ในบ้านก็แขวนได้ นะฮะที่ที่ที่มีที่แขวนให้เราแต่ต้องอยู่ในร่ม นะครับ เพราะผมเคยตั้งแล้วมันล้มบ่อย ล้มแล้วก็ทำให้ต้นคอนไปคอนมาได้แต่ถ้าอย่างนี้ เขาก็จะแฝงไปทั้งอันนะเขาจะแฝงแบบนี้ ต้นเขาก็ไม่เป็นไร ต้นเขาไม่ได้งอไม่ได้หัก นะครับ เพื่อนๆทำเชือกเชือกแขวนแบบเนี้ย ดีที่สุด นี่คือการควบแน่น ก็หลังจากนั้นก็เพื่อนๆก็ลองสังเกตดู ถ้ามีรากขาวๆโผล่มาถ้าแก้วใสๆก็จะดี เราจะเห็นราก ถ้ารากออกสีน้ำตาลเข้มๆก็เอามาปลูกได้ นะครับเรามาบอกเพื่อนๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆการขยายพันธุ์ นะครับก็จะทำเหมือนกันหมดทุกเสน่ห์จันทร์ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกใหม่ขอบคุณครับ